พร3ประการมีอะไรบ้างที่จะสร้างนักกีฬาได้สำเร็จวันนี้ถ้าเรามารู้จักพรทั้ง3ประการนี้และเราจะรู้ว่าเรามีพรอันไหนบ้างและอันไหนที่เราไม่มีเราสามารถสร้างได้ไหมคำตอบฟังคลิปนี้อันแรกเลยคือว่าแน่นอนพรสวรรค์นักกีฬาส่วนใหญ่จะมีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั่นอาจจะบางคนจะมีไหวพริบในการเรียนรู้เร็วนะคะหรือสามารถที่จะทำอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นนั่นคือพรสวรรค์มีติดตัวมาก็ดีแต่ถ้าจะให้ดีมากกว่านั้นคุณจะต้องมีพรแสวงแน่นอนถ้าวันนี้คุณมีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดมาแล้วแต่คุณอยากเป็นนักกีฬาคุณจะต้องแสวงหาความรู้นั่นคือคุณมีพรสวรรค์บวกกับความสามารถที่มาจากการไปเรียนรู้จากสิ่งที่เราไม่รู้จากคนที่เชี่ยวชาญจากคนที่มีประสบการณ์จากนักกีฬาที่เขาสำเร็จแล้วเราเรียนรู้กับเขามันก็จะเพิ่มทักษะให้เรา เป็นทางลัดที่เราไม่ต้องไปลงมือเองทุกอย่างแต่เราไปเรียนรู้จากคนที่สำเร็จก็สามารถทำได้นั่นคือขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นนักกีฬาที่มีพรแสวงมากน้อยแค่ไหนเมื่อเรามีพรสวรรค์เรามีพรแสวงแต่สิ่งที่จะไปต่อได้สำหรับนักกีฬา คุณจะต้องมีพรข้อนี้ค่ะเขาเรียกว่าพรขยัน คุณจะต้องมีความมุมานะในการขยันฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอแน่นอนสิ่งสำคัญของนักกีฬาทุกคนเลยที่จะต้องมีคือเรื่องของวินัยใครที่ทำอะไรเป็นประจำสม่ำเสมอจนเป็นวินัยและวินัยนั้นเป็นนิสัยนั่นคือสิ่งที่เป็นคีย์พอยต์ความสำเร็จของนักกีฬา หลายๆคน เรามี ทั้ง3พรหรือยังพรสวรรค์พรแสวงและพรขยันสิ่งนั้นแหละค่ะที่จะทำให้คุณเติบโตและสำเร็จบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬาอย่างมืออาชีพแน่นอนใครที่ชอบฟังคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับ คนที่สนใจบนเส้นทางการเป็นนักกีฬาแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ